ผู้มีฝีมือกำลังตัดแต่งต้นสมพอหรือว่าต้นข่อยให้ค่ะ ครั้งสุดท้ายที่ตัดประมาณ 2 เดือนกว่าเนาะโล
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน ต้นสมพอก็เลยแตกใบแล้วก็แตกกิ่งก้านไวค่ะ
มีใบมันยังเหลือข้างใน
สุดก่อนมันตายเนาะ เพราะว่ามันยาวแฮงแล้วใบด้านในมันตาย
หล่นหมดข้างใน
เออ แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีนะ เหมือนฝนกำลังสิตก
บ่มีใบใหม่เหลือพอดีเนาะ อยู่ตัดออกหลาย บ่ตัดออกหลายก็บ่ได้ มันใหญ่
แม่น
ใหญ่หลายก็บ่งาม
เออ มันใหญ่จนว่าบ่สมดุลกับต้นมันตอนนั้น ตอนที่เอามาปลูกทีแรกก็คือปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ แต่ว่าต้นสมพอก็มีสรรพคุณในการใช้รักษาสุขภาพในช่องปากมาแต่โบราณ เป็นไม้ที่บ่มักน้ำขังหรือว่าน้ำท่วม ก็เลยมักสิเห็นต้นสมพอเกิดตามโคก ตามดอน หรือว่าตามที่เนินค่ะ ถึงต้นสมพอสิบ่มักน้ำแช่ขัง แต่ว่าก็ขาดน้ำบ่ได้ค่ะ ต้นสมพอหรือว่าต้นข่อย เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางค่ะ คนโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกเอาไว้สิมีอายุยืนยาว มั่นคงแข็งแรงค่ะ นั่นก็คือความเชื่อของคนในสมัยโบราณค่ะ แล้วก่อนฝนมาอยู่เว้ย ฝนกำลังสิมาเด้นี่
ฝนกำลังสิมา
แม่น เริ่มเย็นละ
คนเกี่ยวหญ้าก็ไปขี่รถได้ ไปเกี่ยว บ่ได้ย่างไปคือตะกี้ได้
วางคักเนาะ
วางคัก
เอารถจอดไว้ก็เอาเครื่องตัดนะ บ่ได้เกี่ยวเด้ ฝนมาแล้วโลทันบ่ พอดีเนาะ โอ้ ฝนกำลังมาเลยโล พ่อ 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 พอดี พอดี ขอเก็บรายละเอียดอีกจักหน่อยก่อนว่าซั่น มักงามคัก ขอบคุณหลายๆ เด้อโลเอ้ย ถ้าบ่มีเจ้านี่บ่ จักแม่นอิหยังล่ะ ฮกเป็นฮกละช่วงนี้